ก่อนหน้านั้นอะ เรามีงานกลางวันปะ
อุดรบ้านดุง
เออ พี่ขับมาอีกมาถึงตะวันแดงสกล พี่ขับมาอีกตะวันแดงบ้านดุงที่งานแก้บนใช่ไหมออกมาไม่ไกลออกมาไม่ไกลมาจอดปั๊มอยู่บ้านดุงง่วงนอนเพราะแกขับพาพี่มาแก้บนใช่ไหมมางานแก้บนปุ๊บ ง่วงนอนอีก ก็อันตรายเนาะก็บ่อยากให้เรา อันนี้นะพี่น้อง บ่อยากให้เราอัน ไอ้ง่วงไหมมันแกเป็นคนที่ถ้าง่วงก็คืออยากหลับเลยอย่างนี้นะ ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรพี่หนูไหวอยู่แล้วแอนลงเวทีมาวันนั้นเพราะว่าแอนขึ้นคนเดียวเด้ลงเวทีมาวันนั้นแอนก็มาขับรถต่อไปถึงตะวันแดงสกลค่ะ แต่ก่อนใช้ รถของพี่นุนะแม่ที่อยู่เสียงวิหกที่เพิ่นเอามาให้ใส่เนาะมันเป็นฮุนไดนี่แหละแต่ว่าเป็นรุ่นเก่า แอนก็ขับ ก็ใช้ฮุนไดก็ขับฮุนไดมานะคะ คือแอนรู้สึกว่ามันเหมือนรถเก๋งมากเลยก็ชอบรู้สึกชอบระบบ
ตรงนี้ชาร์จแบบนี้
เหรอ
เดี๋ยวพอโทรศัพท์วางมันก็ชาร์จ
ได้จะเครื่อง
เครื่องเดียว
เออเลิศว่ะ วันนี้วันชาติลาว ลาวต้องเข้า พ่อมาแล้วแม่เอาอยู่ไหนอะ ยังไม่ได้โทรหาเลย พ่อมาแล้วอยู่ไหนล่ะ เขากล่องแน่ สายส้มโต๊ะข้าวเต็มพนาลูกปานว่า เพราะว่าตั้งพวกเนี่ยบ่เคยเห็นแอนจับรถเขียเดแอนบ่เคยได้ขับรถเองไปใส่ก็คือต้องให้น้องพาไปบัดนี้บางที่เขาก็รู้สึกว่า บ่อยากถาเขาใจฮ้อนนะ ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ ของแต่เตรียมของไว้หมดแล้วแล้วก็เดินทางเลย ไม่ได้เว้ากันเลยมื้อคืนนี่1267มาแกะถุงพลาสติกออกซอยข่อยเนี่ย มันสั่นบ่พวงมาลัยสั่นบ่เลิศ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า